ภูมิใจของพี่น้องชาวศรีสะเกษแล้วก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดมาแน่มือนี่ล่ะทักทายพี่น้องหนาเวทีเนี่ยล่ะแดกได้ใบใส่มือเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องสแตมโตเกียวมิวสิค
สวัสดีค่ะน้องแอนดี้โตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องแอนดี้
สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิคครับ
เฮ้ยไม่ยังเดี๋ยวนี้ บัตรหาสวัสดีผู้ใหญ่บ้านพี่แรกคือโบห้องป่านี่ ฉันว่าเห็นผู้บ่าวสำน้อยนะเห็นว่ากระได เอาล่ะก็ต้องไป
สวัสดีครับผมก้องว่าอยู่โตเกียวมิวสิคครับ
นั่นรอไปนากระแห้งไปนาเสียงกระได
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับผู้กีตาร์โตเกียวมิวสิคครับ สวัสดีครับแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิคค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจนี่ซีฟอโตเกียวมิวสิคค่ะ
สวัสดีครับน้องชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
แต่แม่จะเป็นชินจังน้องชินจัง
เอาอยากเป็นน้องน้ำมูน้องอะไรบอบอล
โอ้ยแล้วเพิ่งเกิดความศรีสะเกษนั่นนะ
ว่าบาปเนาะมื่อนี้เสียงอาจจะเป็นขี้มูกตันดังในจังน้อยกับไพ่หลายๆด้วยครับเดี๋ยวว่าบักลาเด้อ
เพราะว่าดอกลาพุ่นหูอยู่
สวัสดีครับดิโอโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับน้องฟุกโตเกียวมิวสิคครับ
สวัสดีครับน้องเวฟโตเกียวมิวสิคครับ
ป้าดบ้านนี้มาห้องดีเท่ ก็ต้องบอกยังขึ้นกับห้องห้องขึ้นโลด ว่ามันเอกตาอยู่ที่นี่กับพ่อบ้านนี้ได้รองสะดวกมา อันขวามือซ้ายมือสุดๆนั่นสุดก็คือมูนั่นคือแดนเซอร์อันทุกคนนี่ใช้ชุดชมๆเขียวๆเนี่ยนักร้องนะแม่เด้ออันไปๆครับคุณเป็นแดนเซอร์เนาะเอ้าพ่ออะไรอย่างห้างห้องบันนี้จวดจัดอย่างเดียวตัวบันนี้ไปกันต่อเลยครับอาจารย์ ไปกันต่อกับหนุ่มน้อยจากเมืองร้อยเกินครับนั่นคือน้องลีโอโตเกียวมิวสิคครับตอนนี้ตอนน้องก่อนรับก่อนมวนครับ
สาย ฝนทำใบมี ที่ท้องมีถึงหวนโพ เพิ่งหวนโพ ดอกสโน มันกำลังสิปงแยมจังเห็นหน้า ผู้เบาคืน ละนางลงอยู่สะเอิน ละนางลงอยู่สะเอินนึกว่าพี่มาคนเดียว ใส่ชุดเขียวนั้นตามลางจังแม่นเมียพี่มา พลอ น้องแห่งตรอเมื่อโอ้ ยทวี กูเมื่อ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับพี่น้องทั้งศรีสะเกษครับ อยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่เด้อ ปีใหม่ขอให้ร่ำให้รวย ถือหวยเงินล้าน
สาโนเยเป็นหกคะแนนนักน้องจึงโผล่ หน่วยบักโกจะลงสงอมจึงยอมกระบาสโนแยมาพี่ใจจึงโผล่เป็นเปลือกบักโอใบสึ่งแห้งเหี่ยว พองามคำมีไว้มานำผมยาวเวลา ก่อนที่ไปไม่ว่าเจ็บใครรักน้องคนเดียวพอครั้งเดียวสัญญาไม่จำพอมีงานทำใจอายแปรเปลี่ยนพอมีงานทำใจอายแปรเปลี่ยน ใจใช้เพียนไฟขอมันมังใจใช้เพียนไฟขอมันมังตั้งผู้ใส่เจ้าชูตัวเล่นบนแห้งหรือไอแกล้งตาคอเอวกลุ่มไอเอาหูทวนลงบ่ฟังนางเบาเอาแม่แล้วควงมาในหมู่เอาแม่แล้วควงมาในหมู่เห็นเป็นหมู่ที่อายเปรียบแฟนเขาบอกเองตาโนแย่เดือนหกก็แรมรักน้องจึงโผล่ ตัดแตงโมแต่เล็กจนโตเดี๋ยวนี้มันเก่งจะสิให้ร้องเพลงเอียงนอพี่เป็นแฟนเดือนนี้นอเราแนะนำเป็นเวียนเดือนกับนอเรานานาเป็นเวียนเดือนกับนอเรานานา เจอเจอ หากก็หายนอนแห้งนอนจมหากก็หายนอนแห้งนอนจมตามมาส่งที่พร้อมตาบอดกับเขาเห็นหน้าเจ้านึกว่าสิมีสุขแต่มันกลับเป็นทุกข์ตากับคนดื้อเคยเก็บดอกสโนงามยามผมเคยเก็บดอกสโนงามยามผมมาเน็บหูให้น้องจำใส่ขอซ้ายเดี๋ยวนี้อายมีไหมลืมเขาเดี๋ยวนี้อายมีไหมลืมเขาก็สิเน็บหูเขาผู้เดียวสโนแยมผู้เดียวสโนแยม
ไปกันต่อครับน้องชีแบมครับ